เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel เช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับผีในบ่อตกปลานั่นเองนะครับผมเนาะนะหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าผีในบ่อตกปลานั้นนะครับมันคืออะไรนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็จะมาบอกกันนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าถึงในช่วงเวลาเทศกาลฮาโลวีนแบบนี้นะครับหรือว่าในช่วงต้นเดือนตุลานะครับผมไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมนะครับ ในบ่อตกปลาเราเนี่ยนะครับจะมีสิ่งที่พิเศษมากๆนะครับผมก็คือถ้าเรากดเข้ามานะครับผมอาจจะสังเกตได้ว่ามีสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะผุดขึ้นมานะครับจากบ่อตกปลาของเรานะครับมันก็คือเจ้าผีวิญญาณร้ายนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะตอนนี้ฟาร์มผมมันไม่เห็นนะครับเพราะว่า <laughs> ผมได้กดปฏิเสธมันไปเมื่อกี้นะครับผมยังไม่ได้เปิดนะคุณผู้ชมผมเก็บไว้รอทำคลิปนะฮะ <coughs> ขออนุญาตเบรกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยช่องผมเนี่ยนะครับมีระบบ Super Thanks แล้วนะครับผมก็คือคุณสามารถ donate ผมนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะในการทำคลิปต่อไปนะฮะก็นี่ครับผมก็สามารถพิมพ์ข้อความอะไรต่างๆนานาได้เลยนะครับจากนั้นคุณก็เลือกราคาที่คุณต้องการได้เลยนะครับนี่ฮะมีหลายราคาเลยนะฮะแล้วแต่คุณเลยนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการสนับสนุนผมนะฮะนอกจากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดดูคลิปเนาะแล้วก็คอมเมนต์ของคุณนะครับผมก็จะเด่นมากๆในช่องแชทนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะฮะโอเคแค่นี้แหละไปรับชมคลิปกันต่อเลยตอนนี้ผีมันหายไปแล้วนะคุณผู้ชมมันหายไปจากฟาร์มเราแล้วนะครับ นะฮะก็คือเมื่อเช้าเนี่ยมันมาเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับตรงเมาส์ที่ผมชี้อยู่เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าผมไม่กดนะผมยังไม่ได้กดรับนะผมก็คือมันก็เลยทำการหายไปนะครับคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เก็บเนี่ยแล้วมันหายไปเนี่ยนะครับมันจะมาแค่วันละ1ครั้งนะครับคุณผู้ชมนะครับมันจะมาวันละ1ครั้งและถ้าเกิดว่าในวันนั้นเรายังไม่ได้กดรับมันเลยเนี่ยนะครับมันจะมานะครับวันหนึ่งนะครับประมาณ 4-5 ครั้งนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเราไม่เจอเนี่ยนะครับก็ให้เข้ามาอีกนะครับให้เข้ามาดูมาเรื่อยๆนะครับผมประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงอะไรแบบนี้ก็ค่อยเข้ามาดูมันใหม่เนาะนะครับนี่ครับมันก็จะปรากฏขึ้นมาเองนะครับเนาะนะสำหรับใครที่เปิดไปแล้วนะครับจะไม่มาให้เปิดอีกนั่นเองนะครับคือผีเนี่ยไอ้เจ้าผีตัวนี้เนี่ยมันจะมาแค่วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมย้ำว่า1ครั้งเท่านั้นเนาะนะครับมันจะมาให้เราเปิดนะครับคือถ้ามันมาแล้วเราทำอะไรได้อะมันมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องจิ้มที่ตัวมันนะครับผมกดจิ้มมันปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะได้เป็นรางวัลแบบสุ่มมาให้เรานั่นเองนะครับเนาะนะแล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่น Hay Day เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับและคุณเนี่ยเพิ่งเข้ามาแบบว่าเป็นฮาโลวีนครั้งแรกในฟาร์มอะไรแบบนี้นะครับอันนี้พูดย้ำอีกทีนะครับก็คือฮาโลวีนครั้งแรกในฟาร์มที่คุณเคยเล่นมานะครับถ้าเกิดว่าคุณกดจิ้มที่ผีเนี่ยนะครับคุณจะมีโอกาสได้รับของตกแต่งชิ้นชิ้นหนึ่งมานะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาของตกแต่งชิ้นนั้นให้ดูมันจะเป็นของตกแต่งที่เรียกว่าโลงศพนะคุณผู้ชมนะครับใครที่แบบว่านี่ครับใครที่แบบเล่นบ่อตกปลานะครับแล้วก็เป็นฮาโลวีนครั้งแรกนะครับคุณก็จะได้เจ้าโลงศพนี้มานะครับคุณผู้ชมนะที่ผมเลื่อนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมหาที่วางแป๊บหนึ่งนะครับวางไม่ได้เลยนะครับ วางที่ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ครับคุณผู้ชมนะโลงศพนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะผมซูมเข้าไปนี่ครับ โลงศพเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ เล่น Hay Day ครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นฮาโลวีนครั้งแรกในฟาร์มเนี่ยนะครับเวลาคุณจิ้มไปที่ผีเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสได้เจ้าของตกแต่งชิ้นนี้มานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปแล้วนะครับจะไม่มีโอกาสได้อีกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเนาะก็จะเป็นของตกแต่งนะครับสุดพิเศษนะที่เกมเขาได้แอบซ่อนไว้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปแล้วนะฮะใครที่เคยได้ไปแล้วนะครับคุณจะไม่มีวันได้อีกนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับนี่ก็ผมได้มาสักนานแล้วแหละนะครับประมาณปี2ปีแล้วนะครับก็ได้เจ้าโลงศพนี้มาเนาะนะครับเป็นของตกแต่งนะครับที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเพราะผมไปดูคลิปฝรั่งมาเขาบอกว่ามันได้ครั้งแรกจริงๆนะครับแต่ก็ผมก็ไม่เคยได้อีกเลยนะครับเพราะว่าฮาโลวีนเนี่ยมันมีปีละครั้งใช่ไหมครับคุณผู้ชมนะฮาโลวีนเนี่ยมันมาปีละครั้งนะครับแล้วเราก็ได้รับแค่ชิ้นเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่มีเลยนะครับเห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับผมไม่ได้วางนะเพราะว่ามันไม่มีนะครับเพราะผมมีแค่อันเดียวนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนฟาร์มมาแล้วนะครับผมเป็นอีกฟาร์มหนึ่งของผมนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนี่ครับมันจะมีผีหรือเปล่านะฮะฟาร์มนี้ผมยังไม่ได้กดเปิดผีไปเลยนะครับเมื่อกี้เนาะนะครับผีไม่มานะครับคุณผู้ชมผีไม่มีเนาะนะครับก็ให้เรารอนะครับผมคุณผู้ชมนะครับก็ให้เราแบบเข้ามาส่องเรื่อยๆนะครับผมในแต่ละวันเนาะนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เปิดนะถ้าเกิดว่าใคร จิ้มที่ผีไปแล้วเนี่ยรอบหนึ่งนะครับในฟาร์มของเราเนี่ยนะครับในวันนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอให้ผ่านไปสัก24-25 ชั่วโมงนะครับเราถึงจะมีผีขึ้นมาตัวใหม่ในฟาร์มนั่นเองเนาะนะครับเนี่ยฟาร์มผมไม่มีนะตอนนี้นะครับอีกฟาร์มหนึ่งก็ไม่มีนะครับก็คือมันจะมาเป็นช่วงเวลานะครับซึ่งผมบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะมาช่วงเวลาไหนซึ่งมันก็มีตารางเนี่ยตารางเวลาเนี่ยบอกอยู่นะคุณผู้ชมมันจะมีตารางภาพนะครับเวลาที่ผมไปเห็นใน Facebook นะฮะในกลุ่มของต่างประเทศนะครับเขาก็จะมีตารางเวลานะครับบอกนะครับว่าผีมันจะมาช่วงไหนบ้างนะครับก็คือผีเนี่ยมันจะมาในแต่ละแบบห่างกันประมาณสัก4ชั่วโมงนะครับ4หรือ5ชั่วโมงนี่แหละนะครับที่ผีมันจะเข้ามานะครับผมแบบถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้จิ้มที่ผีเลยนะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับในวันนั้นอีกประมาณสัก4-5 ครั้งเนาะนะครับที่ผีมันจะโผล่มานะครับก็กดเข้ามาดูใหม่ครั้งนึงนะครับผมนะครับก็เข้ามาดูแบบนี้แหละนะครับเรื่อยๆนะ นะครับก็เลเวลไหนที่ ฟาร์มไหนนะครับที่ปลดล็อกนะครับผมบ่อตกปลาตรงนี้แล้วนะครับก็ให้เข้ามาส่องดูนะครับเรื่อยๆเนาะนะครับบางคนอาจยังไม่รู้เนาะผู้เล่นใหม่อาจยังไม่รู้ว่า มันมีผีในฟาร์มด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ ผีในฟาร์มก็จะอยู่ที่ตรงบ่อตกปลาของเรานี่แหละนะครับเราก็กดเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับผมมันจะเป็นลักษณะแบบว่าวิญญาณนะคุณผู้ชมนะมันจะเป็นวิญญาณสีขาวๆนะฮะที่ผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับเนาะนะครับมันจะเป็นประมาณนั้นแหละเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ผีในฟาร์มเนาะนะครับที่ผมอยากจะมาบอกในวันนี้นะครับก็คือเจ้าผีเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะมันจะโผล่มาทุกๆ 3-4 ครั้งต่อวันนะครับแต่เฉพาะคนที่ยังไม่ได้จิ้มรับรางวัลไปในสำหรับวันนั้นเท่านั้นนะครับคือผีเนี่ยมันจะให้รางวัลแบบพวกของไอเทมแบบสุ่มเนี่ยมันจะเป็นเลื่อยเป็นขวานเป็นกล่องตะปูเป็นสลักอะไรแบบนี้นะครับคือแล้วแต่นะครับว่าเขาจะสุ่มให้เราได้อะไรนะครับแต่ละฟาร์มก็จะได้ไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกัน นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามมันคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกที่ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคลิปนั้นผมเคยทำไปแล้วนะครับผมก็จะไม่ทำอีกนะครับคุณผู้ชมนะผมก็จะบอกว่าผมเคยทำไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับก็ไปค้นหาดูนะครับมันอยู่ใน playlist HAY DAY นี่แหละนะครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าตอนจบคลิปเนี่ยนะครับมันจะมี playlist ขึ้นมานะครับผมคุณก็กดไปดูนะครับมันจะเป็น playlist HAY DAY นะครับที่ผมรวมคลิป HAY DAY ทั้งหมดนะครับไว้ที่ playlist นั้นนะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ใครอยากติดตามซีรีส์ Farm Let's Play ของผมนะฮะก็ไปดูที่ playlist HAY DAY Let's Play เนาะนะครับผมก็จะใส่แยกเป็น playlist ไว้ให้ในช่องผมนะครับไปเลื่อนหากันดูนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้คงต้องมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย